พี่เอ ตีเสร็จแล้วกินอะไรต่อเนี่ย
ไม่หิวเลย
ใครที่ไม่สามารถควบคุมความหิวได้นะครับตอนออกกำลังกายเสร็จนะผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ Lazy Meal ตัวนี้ให้โปรตีนถึงยี่สิบกรัมเลยนะน้ำตาลก็น้อยด้วยตัวนี้กล่องดีไซน์สวยมากเลยนะครับยื่นออกมาหยิบออกได้เลยนะไม่วุ่นวายไม่เลอะเทอะนะครับไม่ต้องใช้ช้อนสกู๊ปนะครับอันนี้ฉีกซองเทลงในแก้ว shake ผสมน้ำเปล่ากินก่อนออกกำลังกายก็อย่างน้อยประมาณสามสิบนาทีนะครับก็ให้พลังงานไม่เยอะเกินไปหรือว่าไม่น้อยเกินไปด้วยนะและพอทานไปก็ชอบมากเลยนะครับเพราะว่ามันไม่หิวนะเวลาเล่นกีฬาเสร็จนะครับเพราะว่ากีฬาแบดมินตันนะพอเราเล่นเสร็จนะเราก็ต้องไปร้านชาบูหมูกระทะนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นประเพณีหรือว่าธรรมเนียมอะไรนะวันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับชื่อกล่องก็บอกเลยนะ Lazy Day สำหรับใครที่เอาไว้คุมหิวนะครับตัวนี้ก็อยู่ท้องนานด้วยนะช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับทุกคนนะครับซื้อสามกล่องแถมแก้ว shake มาให้ด้วยมีสามรสชาติให้เราเลือกด้วยนะครับมันจะเป็นรสช็อกโกแลตรสมัทฉะและก็สตรอเบอรี่ใครไม่อยากตะบะแตกนะครับหลังออกกำลังกายเสร็จนะก็แนะนำมาตัวนี้เลยคุมหิวอยู่ท้อง Lazy Meal พิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างคลิปเลยนะครับ